การให้ทานนี้ก็ตามขอเจริญพรท่าน อุบาสกบริกาทั้งหลาย ถ้าเราให้ของเขาไม่ดีไป เราจะได้ของไม่ดีกลับมายกตัวอย่างอาตมานี่เอง บวชใหม่ๆมีผ้าไตรอยู่3 ไตรถวายหลวงตาไป แล้วก็ไม่ทราบว่าผ้านี่มันขาด มาจากร้านค้า หลวงตาก็ห่มไม่ได้ ถ้าเราไปบางสกุลศพมา กี่ครั้งกี่คราวก็ได้ผ้าขาดมาทุกครั้ง อันนี้ทานก็เหมือนกัน ทานโดยเจตนาของท่านที่บริจาคอย่างนั้น ก็บริสุทธิ์ดี ต้องบริสุทธิ์ทั้งของเครื่องวัตถุ ทายทาน ต้องบริสุทธิ์ทั้งจิตใจด้วย เจตนาของท่านก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ที่มาถวายครั้งนี้นะ คำว่าบริสุทธิ์ ความหมายของวัตถุทานนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่ว่าไม่ได้ไปโกงใครเข้ามาทำด้วยความเหนื่อยยากจึงบริสุทธิ์ ทานที่ให้แล้วบริสุทธิ์เจตนาก็ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทน แต่ประการใดก็เรียกว่าเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าให้หวังผลตอบแทนก็หมายความว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ ต้องการได้ของ ให้เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการค้า เป็นการค้าขายไปแลกเปลี่ยนกันไปตามวัตถุ ของบุคคลที่แลกเปลี่ยนกันนั้น อย่างนี้เรียกว่าทานปกติ ทานธรรมดา ทานที่สูงกว่านั้นแล้วก็ให้ไม่หวังผลตอบแทน จะเอาไปทิ้งไปขว้างยังไงก็ตามใจ เมื่อมาบริจาคแล้ว ก็ชื่นใจ ดีใจ บริจาคไปแล้วขณะบริจาคนี้ก็สบายอกสบายใจหลังจากบริจาคแล้วก็ชื่นใจในทานการกุศลที่ตนบริจาคและได้กระทำแล้ว ทานได้กระทำแล้วครั้งอดีตที่ผ่านมา เวลาอนาคตเราถ้าชะแลแต่ชรา จะป่วยหวยป่วยไข้ประการใดก็นึกถึงทานไว้ ที่เราได้ทำบุญไว้ครั้งอดีตและเมื่อชาติปางก่อน ตลอดเลยการปัจจุบันนั้นเราก็ดีอกดีใจชื่นใจ ด้วยบุญกุศลที่เราทำสร้างให้กับตนเป็นประการสำคัญ นึกถึงบุญ นึกถึงทานที่เราภาวนาไว้ ที่เราเคยมาปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญจิตภาวนารักษาอุโบสถ งดเว้นสิ่งชั่วลาสามานทั้งหลาย จิตใจก็ใสใจสะอาดบริสุทธิ์ทานของท่านถึงจะบริสุทธิ์ด้วย